วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับ ตกรินทั้งวัน อากาศสดชื่นดีครับนี่ ก็เลยเดินเลาะดูทุ่งนาดู บริเวณรอบสวนครับ น้ำในสระก็ถือว่าเต็มครับ แต่สระก็สีขุ่นๆหน่อย นี่ครับมาดูนาข้าว นาข้าวก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ หลังจากที่ตัดใบ ผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่ง เรียกว่า หญ้านี่แทบมองไม่เห็นเลยตอนนี้ หญ้าจะอยู่ข้างล่าง บรรยากาศเปาะแปะเปาะแปะครับฝนตก รินริน ตกตั้งแต่เช้าครับ ยันค่ำก็เว้นบ้างบางช่วงครับเนี่ย <coughs> นาข้าวตอนนี้ก็น้ำก็ เต็มครับพอดีครับน้ำสมบูรณ์ครับ น้ำขัง คุมหญ้าได้เลยครับ นี่ครับโอ้โหอุโมงค์ ไว้มาดู นี่ครับ ดูข้าวก็เขียวดีครับ หลังจากตัดหญ้าก็หว่านปุ๋ยครับหว่านปุ๋ยอินทรีย์ครับ หว่านไป3 กระสอบครับ หว่านพอให้ข้าวมันตั้งตัวได้ครับนี่หลังจากที่ตัดครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตอนก่อนหว่านข้าวก็ไม่ได้ หว่านปุ๋ยรองพื้นครับเนี่ยครับน้ำครับ ถือว่า พอดีครับน้ำ ขัง ได้พอดี มาดูตรงนี้หน่อยนี่ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นาหวานข้าวนาหวานครับต้นทุนต่ำ มาดูคลองหน่อยนี่ คลองปีนี้ก็ถือว่า เป็นปีที่ฝนไม่ค่อยดีครับน้ำคลองปกติจะ เยอะกว่านี้ครับ นี่เถียงนาก็เริ่ม <laughs> ผุพังบางแล้ว เนี่ยครับแล้วก็น้ำใสกว่านี้ครับปีนี้น้ำขุ่นมากเลย ในคลองนี่ น้ำพวกนี้เป็นน้ำที่ซึมครับเป็นน้ำที่ ไม่ได้ปล่อยเข้านะครับ เป็นน้ำที่ซึมจากที่ฝนตกนะครับน้ำมันซึมเข้าครับ นี่นาข้าวครับงามไหมครับ ก็ถือว่า พอใช้ได้อยู่นะบรรยากาศสดชื่นดีครับฝนตกขนาดนี้ โชคดีที่ฝน ตกอย่างเดียวไม่มีลมไม่มีอะไรครับเมื่อคืนก็ตกครับ ตกหนักกว่านี้ครับเมื่อคืนนี้ก็ตกยาวนานเหมือนกันนะแต่ เป็นฝนตกล้วนๆครับไม่มีลมเลยครับ ฝนล้วนๆครับ โชคดีมากเลยครับ สวัสดีครับ